สวัสดีตอนเช้าครับ หกโมงครึ่งครับ อากาศ ที่สวนผึ้งตอนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ ยี่สิบสององศาได้ครับ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน นะ
ก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ประกอบชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเป็นชุดเดิมนะ มีแดดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะ อุปสรรคมันก็ยัง <laughs> เหมือนเดิมครับ มันมีเขียวๆเนี่ย มันจะติดตามก้อนหินนะครับ เวลาเหยื่อเราลากผ่าน ก้อนหินเนี่ย มันก็จะติดเหยื่อเรามาด้วยนะ ทำให้เสียแอค ปลามันน่าจะอยู่ข้างล่างนะ เขียวๆ นี่ไงโดน โดน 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 โอ้ยอุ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 ้ย โดน ชับ ยังมีตัวให้เล่นนะครับ เช้านี้ นี่ถ่ายรูปแป๊บ อ่ะเมื่อกี้ว่าจะถ่ายรูปครับยังไม่ได้ถ่ายเลยหลุดไปซะแล้ว ปลดออโต้ไปแล้วนะครับดิ้นดิ้นแล้วก็หลุดไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหาตัวใหม่ไซส์ก็ประมาณนี้ครับไม่ไม่ได้ใหญ่อะไรนะ กระสูบที่นี่แต่ตัวใหญ่ก็น่าจะมีนะครับแต่ว่าผมยังหาไม่เจอ อันนี้ผมข้ามฝั่งนี้นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นสวนมันเป็นสวนไร่อะไรสักอย่างของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปนะครับแล้วก็ลองหาหมายดูนะครับ มีทางลงอยู่ นี่สวยวะ น่าจะเดินลุยขึ้นไม่ได้หน่อย ตรงนี้แก่งสวยเลย ไม่รู้มีตัวหรือเปล่าตีไปตั้งนานแล้วเงียบ โดนโดนอุ้ยหลุด โดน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  โดนอุ้ยไซส์สวยด้วยตัวนี้ โดน ไซส์สวยด้วย หืม โดน พอมีไซส์ครับตัวนี้ หืม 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 โอ้ยหลุด <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปเลยครับหลุดปลด auto ไปเลย แต่ตัวแบบไซส์สวยอยู่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะกัก กักน้ำข้างบนครับแล้วก็มันจะเป็นแก่งเลยแหละแก่งธรรมชาติเลยนะครับหินเนี่ย กักน้ำข้างบนแล้วก็ให้ให้น้ำมันค่อยๆไหลลงมาเป็นแก่งนะครับ นี่ลึกครับลึก ลึกมากนี่ตรงนั้นมันลึกมากครับน้ำมันลึก ผมก็เลยต้องเดินกลับมา ขึ้นทางเดิม มาตรงที่พักครับได้เพิ่มตัว ชบ ไปครับ ตีตีหน้าที่พักพอดี ก็มานั่งเปลี่ยนสายนะครับ ก็มารู้สาเหตุแล้ว ไม่ได้เป็นที่สาย พี อี ครับ เป็นที่สาย เอ็น ตัวนี้นะครับ สาย เอ็น ตัวนี้มัน มันน่าจะหมดอายุมันอะนะครับ มันขาดง่ายมากเลยตอน ผมลองผูกกับ micro spool อะผูกกับกิ๊บอะแล้วผมดึงอะดึงปุ๊บแม่งตึกขาดเลยโคตรง่ายเลย นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากเอ็นตัวนี้นะผมก็เลยไม่ใช้มัน แต่ว่า ยังมี shock lead ที่ผมติดมานะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะครับ นี่ผมใส่ขนาดยี่สิบปอนด์นะครับ ใส่เป็นของตกปลาช่อนเลยนะครับ ก็ใช้แทนไปก่อนครับก็ก็เลยเอามาแค่ม้วนเดียวนะครับจริงๆผมจะติดมาหลายม้วนนะ แต่ม้วนนี้เดี๋ยวแต่ก็ต้องทิ้งนะครับเพราะว่าใช้ไม่ได้ละเดี๋ยวเราอยู่นี่ ผมก็จะตามเส้นน้ำเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยเส้นน้ำอันนี้เขาเรียกลำภาชีพอถึงสะพานนี้มันจะแยกครับไอ้ตรงนี้เส้นภาชี ไอ้ตรงเนี้ยอีกอีกคลองหนึ่งเขาเรียกว่าคลองท่าเคยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทางเส้นคลองท่าเคยนะครับดูเส้นทางครับจากนี้ไปสิบสองโลครับก็เดี๋ยวตาม จี พี เอส ไปนะครับ โอเค ก็จะหาหมายอย่างเงี้ยแหละใครมาก็ถ้าไม่รู้หมายก็ใช้ Google Map ครับช่วยในการหาหมายนะครับไม่ต้องไปถามเขา เขาไม่มีใครบอกหรอกนะครับไม่มีใครบอก นะครับเราก็หาหมายแบบนี้เอานะครับหาง่ายครับไม่ยากนะ น้ำน้อยมากครับ ก็จะไปตรงนู้นไปยังไง ทางค่อนข้างชัน กี้มีปลากัดครับไม่รู้ปลาอะไรหลุดไปแล้ว โดน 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 กระสูบโถ่เอ้ยนึกว่าสนาก กระสูบ ตรงนี้ก็เป็นน้ำไหล เงียบเลย ไม่มีกัดเลยตรงนี้ ไม่มีกัดเลยอะแต่หมายสวย ทำเลใช่เลยแต่ว่าไม่มีตัวเดี๋ยวไปนู้นนะครับมีแก่งเล็กอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วไปลองดู มาลองดู ลองวนแก่งดู ได้แล้ว <laughs> ตัวแค่นี้ยังกัดเบ็ด ขนาดเบอร์ เบอร์หกได้นะเนี่ย ได้แล้วแต้มที่สอง หมายนี้ ดูตัวดิ อ่ะถึงอีกหมายละ ไปเรื่อยๆ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เกี่ยวคางมา ตัวเล็ก โดนโดนโดน กัดหน้าน้ำแรง ตัวไม่ใหญ่ครับ กระสูบเหมือนเดิม กระสูบเหมือนเดิม ปล่อยครับตัวนี้ หมายนี้ก็ได้ไปตัวเดียวนะครับแต่สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมันไหล มันไหลแล้วก็มารวมกันอย่างเงี้ย แล้วน้ำตรงนั้นก็ไม่ได้น้อยนะน้ำตรงนั้นลึกด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่มีตัว เก็บกระป๋องครับเจอ เจอก็รวบรวมมาครับนี่หลายกระป๋องนะ อ่าเดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะครับ ก็ออกมาจากร้านอาหารแล้วนะครับก็มาเข้าหมายใหม่ ขึ้นมาแล้ว ไม่ได้อะไรเลย โอ้ สวยเลย ใส่แว่นมากัด แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ได้ตัวแล้ว นี่ครับตัวแรก ของหมายนี้ครับ ไซส์เด็กน้อย อันนี้ลองเปลี่ยนเป็นอาจินะครับเป็นเคาะเคาะเคาะนะ เฮ้ยมีกัดว่ะ ใส่มันไอ้ที่นี่มันชอบแอคแบบ กระตุกกระตุกอะ micro spoon หมุนหมุนไม่เอานะ เงียบเลย อันนี้เปลี่ยนเป็นเหยื่อริวกี่ครับ แม่งมีตัวขึ้นมากัด ได้แล้ว <laughs> ตัวใหญ่ไม่กินเลยอ่ะ มีแต่ตัวเล็กๆกัด micro spoon นี่ครับตัวเล็ก ตัวใหญ่อ่ะ มันไล่กัดพวกเหยื่อปลั๊กนะครับ เมื่อกี้ผมลองเอาริวกิตีอ่ะมันมันมากัดมันมากัดหลายทีนะแต่มันก็หลุดไปอ่ะ ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอ่ะตัวประมาณสักสามนิ้วสี่นิ้วอ่ะครับ แต่ตัวเล็กๆพวกเนี้ยกิน micro spoon หมดเลย กี้ก็ลองเปลี่ยนเหยื่อหลายเหยื่อนะครับ เอาเหยื่อปลั๊กเหยื่ออาจิเหยื่อไมโคร micro spoon แล้วก็เหยื่อป๊อปนะครับ มีไอเหยื่อปลั๊กริวเกียตอบสนองดีนะครับมีมี มีตามมากัดอยู่หลายทีนะแล้วก็หลุด ลงไปได้มันจะขึ้นมาได้แต่ละไม้ โอ้โห ก็ไม่ได้ตัวครับหมายนี้ไอ้ตรงนู้นน่าจะเป็นพื้นที่กางเต็นท์เขา สวยอยู่ กี่ตัวเปล่าไม่รู้ เหยื่อใช้เป็นไมโครสปูนครับ สองจุดห้า กรัม ง่ายสุดละ โดน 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 ขึ้นมา yes โอ้ยหลุดพอดี <laughs> เอาไว้ โดน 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 มา เข้ามา yes ตัวที่สอง หลุดอีกแล้ว <laughs> เป็นไรวะปลดออโต้ตลอด ยังไม่ถ่ายรูปเลย ไม่ โดนอีกแล้ว อุ้ย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้ย ตรงนี้ตัวเยอะ นี่ โดนอีกแล้ว ชอบ โอ้ย อันนี้เกี่ยวคางมาเลยครับ เฮ้ย เข้าปาก นี่ ตีไปตรงน้ำแรงครับ กัดเลย เหยื่อตกก็กัดเลยครับ โอ้โห โคตรดุอ่ะ ไม่ต้องหวังสนากแล้วนะครับ เอากระสูบนี่แหละ แต่หมายสวยตรงเนี้ย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโอ้ย ตัวเยอะครับตรงนี้ โอ้โห ทำเลมันดีครับ ได้อีกแล้ว อันนี้ตัวเล็กครับ ทำเลมันข้างล่างอ่ะ มันใช่เลยนะครับ แล้วก็ระดับน้ำเนี่ย ระดับน้ำแบบพอดีพอดีเลยครับ มันที่ซุ่มของมันเลยนะครับ ลองดูนะมันจะได้อีกเปล่า เดี๋ยวกัดอีกก็กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้ว โอ้โห อื้อหือ อื้อหือแต่อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ หลุด หลุด หลุดนี่ฝูงแตกเลยนะ ถ้าหลุดนี่ฝูงแตกเลยนะ ชอบ อื้อหือ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว มันอยู่เป็นฝูงครับ อันนี้ติดนิดเดียวเองครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ลองดูใหม่ Micro Spoon สองจุดห้ากรัม ลากอย่างเดียวไม่ต้องเคาะ ตอนแรกตรงนี้ตรงนี้เยอะนะ พอหลุดไปตัวหนึ่งหายนะครับแล้วก็ไปตรงนู้น ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ชุบ นี่ นึกว่าจะไม่มีนะครับหมายนี้มีครับตัวเล็ก มันมีที่ลงอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็มีน้ำไหลตรงนี้ นะครับ นี่ก็กลับมาที่พักแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองตรง หมาย แถวที่พักเรานะครับ เส้นลำพาชีแบบน้ำแห้งมากครับ ดีว่าผมไปอีกเส้นหนึ่งนะครับอันนี้เส้นนี้ก็คือไอ้สองเส้นมารวมกัน นี่ครับได้แล้ว <coughs> นี่ครับ ตัวเล็ก ปลาเต็มเลยครับ มาแล้วมาถึงแก่งละ แต่ถึงแก่งนี้ผมก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปเล่นน้ำละ เล่นน้ำสักหน่อยนึง วันนี้ก็ วันสุดท้ายครับ แต่ที่พักผมน้ำก็ยังไหลไหลแรงอยู่เพราะว่า มันมีมันมีฝายกั้นน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่เขาจะจะปล่อยน้ำลงมา มันก็เลยเป็นแก่งน้ำค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วก็ สามารถที่จะเล่นได้นะครับนะครับก็เดี๋ยวแช่สักแป๊บหนึ่งครับตอนนี้ก็ หกโมงครึ่งนะครับ อีกสิบนาทียี่สิบนาทีก็เดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำนะครับทำของกิน นะครับ แล้วก็เตรียมตัวเข้านอน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะมีผลงานเพิ่มไหมผมก็ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ดึกแล้วนะครับก็ต้มมาม่าครับ ก็วันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะครับอากาศวันนี้ก็ธรรมดาธรรมดาครับน่าจะนอนสบายอยู่ เมื่อคืนนี้โอ้โหอากาศหนาวมากครับ อ่ะสวัสดีตอนเช้านะครับ ออกมาแต่เช้าเลยนะครับ แต่ก็ไม่เช้านะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วนะครับ อากาศตอนนี้ก็หนาวนะครับ เจ็ดโมงนี่ยังหนาวอยู่เลยอ่ะ น่าจะมีสัก ยี่สิบสี่ องศาครับตอนนี้ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับละ ก็มาลองตีตีหาดูเดี๋ยวเดินย้อนขึ้นไปข้างบนดีกว่าอ่ะนะครับ นี่ก็สายแล้ว จะแปดโมงแล้วนะครับ กี้ไปเจอฝูงปลาอยู่ฝูงหนึ่งนะครับ ไม่รู้ใช่ปลาสนากหรือเปล่าครับ มันกัดเหยื่อผมด้วยนะ แต่ว่าเหยื่อผมมันเสียแอกอะ มันก็เลย มันก็เลยไม่ตามต่อ ไปะ เดี๋ยวไปหมายต่อไปครับ หมายสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหมายนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะเข้าที่พักแล้ว <laughs> เจอเงินครับ ตรงสะพานเนี่ยชอบ ชอบมีเงินครับ เพราะว่าเวลาเขาเอาศพ เอาศพคนเนี่ยแหละครับ ที่จะข้ามสะพานเป็นการขอทางครับ ก็เลยต้องโยนเงินครับ หรือว่าเขาอาจจะทำหล่นก็ได้นะ สองกรณีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่พบเจอบนสะพานที่เป็นเหรียญก็คือเป็นการขอทางครับ ตามความเชื่อครับ เก็บได้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่เอาไปซื้อของอะไรปกติได้เลยครับ นี่ก็ยังไม่ได้ตัวเลยนะ ยังไม่ได้ปลาอะไรเลยเช้านี้ก็ไม่ได้อะไรเลย มาก็ไม่ได้ตัวอะไรเลย มาถึงที่พักแล้ว ไปครับ ไปลองดู แก่งที่พักเรา เมื่อกี้ลงไปตีก็ไม่ได้อะไรครับ เงียบ เผอิญว่า ป้าที่เจ้าของที่พักครับ เขาทำข้าวต้มมาให้ เมื่อวานเผอิญไปคุยกับเขา ไปคุยกับเขาตอน ตอนอาบน้ำเสร็จก็ยืนคุยครับ คุยไปคุยมาแกก็ แกก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวทำข้าวต้มมาให้นะครับ ผมก็เผอิญว่าตอนเช้าผมก็ออกไปตีปลานะครับ เพิ่งกลับมา อ๋อ แกเห็นผมกลับมาแกก็ แกก็บอกเดี๋ยวอุ่นมาให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อืม อร่อยมากครับ หมดเลย เดี๋ยวต่อไปก็ เก็บของแล้วนะครับ เอาพวก ชามพวกอะไรไปล้าง มันก็จะเป็นไม้แบบเนี้ย ไม้น้ำ ไปซื้อตามร้านร้านตู้ปลานี่ กระถางหนึ่งสิบห้าบาทครับแหแดงเนี่ย ถ้าไปซื้อเขานะกิโลละเอาไปให้พวก ปลาพวกเป็ดอะไรกินได้นะครับอย่างเงี้ย เอาไปใส่ตู้ปลาที่บ้านครับ ตอนนี้ผมก็เก็บของหมดแล้วนะครับ น้ำตอนนี้ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับตอนนี้เดือนกุมภาเดือนสองครับถ้ามาถ้ามาก่อนหน้านี้นะน้ำน้ำมันก็จะเยอะกว่านี้ครับ แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะได้ตัวมากกว่านี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ